แล้วผมก็ออกแบบโฆษณาอยู่ตรงวงเวียน22คุณลาดเนี่ย กับคุณพี่ชายก็จะไปหาผมบ่อยๆมีวันก็ไปหาผมก็บอกว่า เออนี่ สำนักพิมพ์อุดมศึกษาน่ะเขาอยากจะออกหนังสือสักเล่มหนึ่ง คุณไปทำไปเสนอสิผมเขาได้ข่าวมาเขาต้องการนักเขียน ไปทำงานให้เขา แต่ทำงานโฆษณาเนี่ยผมก็ดีนะ เท่าแก่รักผมมากว่าพวกผมมีความสามารถพิเศษสามารถเขียนรูปได้ ทำอะไรได้หลายอย่าง เงินรายได้ก็ดี แต่ใจที่ผมรักการ์ตูนมากมายเลยรักมาก ต้องลาออกจากงาน ออกแบบโฆษณา และเขียนการ์ตูน เขาต้องการคนมาทำสื่อเขาในด้านครอบครัวเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่า มันก็น่าสนใจ แต่บทเรียนครั้งแรกแล้วมันก็ บอกผมว่างานพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ไม่ใช่เอาเรื่องเข้ามา เอารูปมาลอกแล้วเขียนส่งเพื่อเอาเงินมาไม่ใช่มันมีอะไรเยอะแยะมากมาย ผมก็ทำไงมันอยากได้เงินด้วย อยากได้ความรู้ได้ประสบการณ์ที่มันมีคุณค่ามหาศาลด้วย ก็ตัดใจรับปากไปก็ไปเสนอทำ ก็น่าเป็นการเริ่มต้นทำการ์ตูนคุณหนู ผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็ตังก็ไม่ค่อยมีแต่ก็ ดีใจที่ได้งานทำ ก็ไป ตามร้านหนังสือไปเจอหนังสือเขาวางตามร้าน ชอบใจหัวหนังสือตรงไหนตรงไหนอะไรบ้างมา ก็เอาหนังสือไปวางกับพื้น แล้วมีโต๊ะ ทานข้าว เสร็จแล้วผมเก้าอี้ที่นั่งผมก็วางอยู่บนโต๊ะ ทานข้าวแล้วผมก็มองบน หนังสือที่วางไว้ข้างหน้าเต็มหมดเลย ผมมองตั้งนานมองไปมองมาผมจะใช้ชื่ออะไรดี ซื้อมาดูเผื่อให้เกิดไอเดียแล้วหนังสือที่ผมชอบเลยผมอยากผมเป็นคนชอบหนังสือ ไปเจอหนังสือคุณหญิง ไม่ใช่เจอหนังสือขวัญเรือนคุณสตรี แล้วเจออีกเล่มหนึ่งผมซื้อมาอะไร คุณหญิง นี่ก็ออกการ์ตูนเด็ก ตัวที่ผมออกการ์ตูนเด็กการ์ตูนอะไรครับชื่อของเด็กมีเล่มหนึ่ง ชื่อการ์ตูนเด็ก เป็นการ์ตูนแปล เอ๊ะผมได้ชื่อคุณหนูดีกว่าชื่อมาเพราะน่ารักนะดูรู้สึกคุณคำว่าคุณหนูรู้สึกเป็นการให้เกียรติดูแล้วมีคุณค่า ชื่อมันคงจะรู้สึกมันมีราคา ผมชอบทำแนวครอบครัวมันลำบากมากแต่ก็อยากทำ เพราะมันแสดงถึง ความคิดอะไรเราได้อีกมากมาย อย่างพวกเขาเขียนเรื่องเดียวจบมันยังไงก็ได้อะไรก็ได้ ผมก็ตกลงมาวางรูปเรื่องพอวางที่ ตลาดตอนนั้นนะฮะ พอขายได้ออกหนังสือเราออกไปได้ประมาณ 8-9 เล่ม คุณราชก็บอกว่า เฮ้ยนี่ หนังสือคุณ พยายามหาอะไรที่มันใหม่ๆเข้าไปเสริมสักหน่อยมันก็คงจะดี ก็ให้เกียรติผมก็เขาไม่พูดตรงๆว่าเฮ้ยมึงไปไม่รอดหรอก ผมเข้าใจว่าเขาคงพูดอย่างนั้น แต่ผมขอบคุณเขานะทุกวันนี้ขอบคุณเขาเลยว่านี่แหละคำเตือนเขาอันนี้ทำให้ผมมามองหันมามองตัวเองว่า มันคงอย่างนั้นจริงๆมั้ง พอหนังสือเล่ม8เล่ม9เริ่มตันแล้ว ยอดขายมันไม่ได้ นี่หมายความว่าไอ้สไตล์ตาโตเนี่ยผมได้มาตั้งแต่สมัยยัง เมื่อปีเมื่อ2508ตอนทำตุ๊กตาทอง ที่คุณลาดซื้อมาแล้วก็ให้คุณดอนมาผมก็ได้ของเราผมชอบใจตั้งใจว่าเอาแนวตาหวานๆของมาโกโต้เนี่ย มาทำงานสักครั้ง แต่ไม่ลอกเรื่องของมาโกโต้แต่มาโกโต้เขาแนวส่วนมากก็จะเป็น แนวบัลเล่ มันไม่เหมาะกับบรรยากาศเมืองไทยผมว่ามันไม่ใช่ วัฒนธรรมไทยเราจะไม่ขายตัวนี้ ก็พยายามจะผูกเรื่องราวอย่างที่ซอสแต่ผมเห็นอย่างนั้นขึ้นมาก็มันก็รู้สึกมันก็เริ่มมีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พอออกไปครับมันก็มีการตอบรับ ความสวยของมันมันตอบรับได้ มันบอกทันทีว่า มันยอดการขายมันกระเตื้องขึ้นจากแต่ก่อน 2-3 พัน 2,000 3,000 จนกระทั่งมา 7-8 พัน เล่ม มาแพ้ตัวอยู่เล่มเดียวคือหนูจ๋าในเมืองไทย อันนี้คือความภูมิใจของผมที่ว่า เราสามารถทำยอดขึ้นได้